ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณปกรณ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
ครับผมพอดีวันนี้ก็มีประเด็นร้อนที่เป็นประเด็นเร่งด่วนนะครับที่ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมเป็นเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองแล้วก็ต่อเนื่อง จากเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าเป็นเหตุคล้ายๆเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าหลังหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอาจจะกลับมาร้อนระอุอีกหรือไม่นะครับผม
ครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเกิดเกิดเหตุรุนแรงมาแล้วสามเหตุการณ์แล้วนะครับ เหตุใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือเหตุที่คนร้ายเนี่ย มีห้าหรือหกคนนะครับ ไปใช้รถกระบะนะฮะยี่ห้อโตโยต้าเนี่ย ขับไปที่หน้าโรงพักอำเภอระแงะนะฮะจังหวัดนราธิวาสเสร็จแล้วก็ใช้อาวุธปืนยาวเนี่ยกราดยิง ซึ่งซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่ตำรวจเนี่ยกำลัง ลงมาเข้าแถวพอดี คล้ายๆกับจะลงลงมาเข้าแถวรวมแถวเพื่อที่จะปฏิบัติเตรียมจะปล่อยแถวปฏิบัติภารกิจประจำวันนะครับ
ครับ
ก็มีการไปใช้ปืนเนี่ยไปกราดยิงนะครับอำเภอระแงะนี่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ปรากฏว่า มีตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บสามนายและเสียชีวิตหนึ่งนายนะครับชื่อที่เราพอจะเช็คได้ในในเบื้องต้นเพราะเพิ่งเพิ่งจะเกิดเหตุเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานนี้นะครับก็คือมีดาบตำรวจจิรพงษ์แก้วชำนาญนะฮะอายุสี่สิบหกปี สิบตำรวจตรีสุภักษร สายคงทนนะฮะอายุสามสิบปี
ครับ
สิบตำรวจตรีพงศธรแก้วประดิษฐ์อายุยี่สิบสามปีแล้วก็สิบตำรวจตรีพิชิตทองรถอายุสามสิบเอ็ดปีอันนี้ก็คือเหตุเกิดที่หน้าหน้าโรงพักเลยนะครับทีนี้ พอหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบ กล้องกล้องวงจรปิดทันทีเพื่อจะสกัดจับนะครับก็ปรากฏว่าไปพบภาพเนี่ยคนร้ายเนี่ย นั่งรถกันกันมานะฮะแล้วก็มีมีมีคนขับอยู่ด้านหน้าแล้วก็คนที่ถือปืนยิงเนี่ยอยู่อยู่ในอยู่ในกระบะหลังเลยถือถือปืนกันเห็นเห็นเลยครับ
ครับ
เป็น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 ปืนยาวคือเห็นในกล้องเลยถือถือไม่ได้อับอายเลยนะครับคือคือไม่ได้ปกปิดเลย เป็นก็เลยถือว่าเป็นเหตุที่ค่อนข้างจะอุกอาจปรากฏว่าพอไปเช็ครถคันนี้ครับรถรถคันนี้เพิ่งปล้นมาเมื่อเช้านี่เอง
อืม
คือไปปล้นตอนเช้ามืดตีห้าครึ่ง มาจากอำเภอสุขีริน จังหวัดจังหวัดนราธิวาสนะฮะ แล้วก็มาก่อเหตุทันทีตอนช่วงแปดโมงคือเจ้าของเนี่ยยังไม่ได้ไปแจ้งความเลย นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยมาแจ้งเตือนไม่ทันว่ามีการไปปล้นรถเพื่อที่จะคล้ายๆกับจะจะมาก่อเหตุคือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีเหตุการณ์ปล้นปล้นรถและไปก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเยอะนะครับ อ่าเช่นมีการปล้นรถไปเสร็จแล้วก็เอาไปประกอบระเบิด คือไปเอาระเบิดถังแก๊สมาใส่ในรถแล้วก็เอารถไปจอดเพื่อทำเพื่อเพื่อทำคาร์บอมโจมตีเจ้าหน้าที่บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับหรือไม่ก็เอารถเนี่ยไปเป็นพาหนะในการไปก่อเหตุอื่นอย่างเช่นอย่างเช่นครั้งนี้นะครับเป็นพาหนะในการไปกราดยิงไปโจมตีตรงนั้นตรงนี้ ทีนี้ ตอนนี้เขาปรับเขาปรับยุทธวิธีก็คือว่าปล้นเสร็จทำเลย นะฮะคือเจ้าของยังไม่ทันไปแจ้งความ เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ไม่สามารถจะแจ้งเตือนทันครับ ก็เลยเนี่ยฮะเกิดเกิดเหตุนี้ตอนนี้ก็พอหลังเกิดเหตุนี้ก็หลบหนีไปแล้วนะครับทีนี้ช่วงเช้าเนี่ยมันมีเหตุอีกเหตุหนึ่ง
ครับ
นะครับช่วงช่วงแปดโมงเหมือนกันเป็นเหตุยิงนะฮะอาสาสมัครทหารพรานนะครับที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ทหารพรานคนเนี้ยเขาก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเขาอยู่ที่อำเภอรามันนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างลาพักก็อาจจะไปทำธุระอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าก็เลยกลายตกตกเป็นเป้านะครับคนร้ายก็ไปยิงยิงแล้วก็เสียชีวิตในในอำเภอยะหาอำเภอยะหากับอำเภอรามันเนี่ยก็เป็นเป็นเขตเขตอำเภอที่ต่อเนื่องกันทีนี้สองเหตุสามเหตุการณ์วันนี้นะครับ ก็มีการไปมองว่ามันน่าจะโยงกับเหตุการณ์เมื่อวานซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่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 เกิดขึ้นคือในเดือนเดือนมีนาเนี่ย
ครับ
ถ้าเรายังจำกันได้ตอนต้นเดือนเนี่ยมีเหตุใหญ่เกิดเกิดขึ้นเพราะว่ามีการพูดคุย
อืม
สันติสุขเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุรุนแรงเยอะแยะเลยหนึ่งในเหตุการณ์นั้นก็คือเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยไปกราดยิงใส่รถนักเรียนนะครับคือเป็นรถของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในในตำบลโคกสตออำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ครับ ครับ
พอไปกราดยิงปุ๊บเนี่ยคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนเนี้ยก็กำลังพาลูกๆแล้วก็เด็กในหมู่บ้านเนี่ยไปส่ง ไปส่งโรงเรียนนะครับเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าในในในรถเนี่ยก็มีท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ภรรยาพี่สาวแล้วก็มีเด็กๆลูกท่านเองด้วยแล้วก็มีเด็กในหมู่บ้านด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าไปกราดยิงใส่รถคันนี้ นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงถึงถึงสี่ศพก็คือท่านท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะภรรยาพี่สาวแล้วก็เด็กเด็กชายซึ่งเป็นซึ่งเป็นลูกลูกลูกของผู้ช่วยเองนะครับ
ครับ
ก็เหตุเนี่ยตั้งแต่เมื่อตอนต้นเดือน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็เงียบมาเลยตลอดเลยนะครับมีเหตุยิงรายวันบ้างประปราย ก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปแกะรอยตามดูว่าใครเนี่ยเป็นคนร้ายที่ยิงในในในเหตุการณ์นี้ซึ่งคนเนี่ยรับรับไม่ได้เลยเพราะมีเด็กตายด้วยนะครับ
ฮะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไปเจอผู้ต้องสงสัยสองคนนะก็เลยตามตามประกบ จนได้หลักฐานเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเขาก็เลยขับรถตามนะฮะคือ ผู้ต้องสงสัยสองสองคนเนี้ยเขาก็ไปทำธุระที่อำเภอยะหาและบ้านในอยู่รีสอร์ทนั่นแหละครับก็คืออยู่ใกล้ๆกับจุดจุดเกิดเหตุที่มีการการการกราดยิงรถนักเรียนเมื่อตอนต้นเดือนนะครับ เขาก็ คล้ายๆจะขับรถกลับบ้าน ทางทหารเนี่ยพอใกล้ๆจะถึงจุดเนี่ยก็เลยไปดัก นะครับไปดักและขอเรียกตรวจรถก็เกิดมีการยิงกันนะครับยิงกันฝ่ายผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็เลยถูกยิงถูกถูกถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมจนเสียชีวิตไป สองคนนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันนี้นะครับคนที่คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายอิสมาแอหามะอายุ ยี่สิบแปด ปีกับนายอาเซงอูเซงอายุ สามสิบ ปีพอมาตรวจสอบประวัติก็พบว่า นายอาเซงอูเซงเนี่ยมีหมายจับในคดีความความมั่นคงเนี่ยสามหมายนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีหลักฐานมีมีข้อมูลทางการข่าวเนี่ยเชื่อว่าสองคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กราดยิงรถของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่กำลังจะไปส่งลูกๆและเด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนเมื่อตอนต้นเดือนด้วยทีนี้เหตุการณ์เนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับ
ฮะ
ก็มีคือคือคือพอมีการวิสามัญปุ๊บเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนแจ้งเตือนทันทีเพราะว่ารู้ว่าพอมีการวิสามัญแล้วเนี่ยจะมีการตอบโต้แน่นอนนะครับ
ครับ อ่า
ก็เกิดขึ้นจริงๆในช่วงเช้าวันนี้ที่ที่ผมเล่าให้ฟังในในช่วงต้นว่ามีสามเหตุการณ์นะครับทีนี้เหตุการณ์นี้ก็ยังไม่จบครับปรากฏว่าตอนตอนที่มีข่าวเนี่ยว่ามีการวิสามัญเนี่ยนะฮะก็ข่าวก็เหมือนจะจบลงนะครับแต่กลับกลายเป็นว่ามีการไปแพร่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อวานที่เจ้าหน้าที่ไปวิสามัญเนี่ยกลายกลายเป็นว่าในรถเนี่ยอาจจะมีเด็กผู้หญิงอยู่อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการตั้งตั้งข้อสังเกตว่าการ ข่าวที่ออกมาว่าเป็นการยิงต่อสู้หรือยิงหรือยิงปะทะเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นคืออาจจะมีการไปดักจับแล้วไปจับตายหรือเปล่าก็คือว่า เขาบอกว่าไม่ค่อยมี ร่องรอยการยิงปะทะแล้วก็ยังมีเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นน้องสาวของคนตายเนี่ยอยู่ในรถด้วยแล้วตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมีการไปตั้งข้อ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 สังเกตแบบนี้นะครับเช้าวันนี้ครับทางโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยก็เลยมีการแถลงนะฮะชี้แจงนะครับตอนนี้กำลัง
ครับ
กำลังแถลงอยู่ที่ค่ายค่ายค่ายสิรินธรนะฮะอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับทีนี้พอเรามาดูเหตุเหตุการณ์นี้ครับ เราดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าน่าจะเป็นสัญญาณในในการที่ จะเกิดสถานการณ์วุ่นวายขึ้นหลังหลังจากนี้อีกนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เงียบไปเงียบไประยะหนึ่งแต่พอมีการไปไปจับกุมไปไปวิสามัญเนี่ยก็คล้ายๆกับจะมีเหตุ ตอบโต้ตามมาทันทีนะครับซึ่งก็ต้องน่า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 จับตาต่อไปว่าเหตุเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเหตุเหตุการณ์ที่มีการกราดยิงรถผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้สรุปว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มก่อความไม่สงบ
ครับ
ที่สร้างที่สร้างสถานการณ์นะที่หวังจะแบ่งแยกดินแดนหรือว่าสร้างสร้างสถานการณ์กดดันในการพูดคุยสันติสุขหรือเป็นเหตุการณ์ขัดแย้ง
อืม
นะระหว่างผู้นำท้องถิ่นนะฮะที่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกันนะฮะเพราะข่าวเนี่ยมันมาสองแบบแต่ว่าเท่าที่เราเราเคยเล่าให้ฟังเนี่ยอาวุธปืนที่ใช้เนี่ยเป็นเป็นอาวุธปืนที่
อืม
เคยก่อคดีความมั่นคงมาแล้วหลายคดีมากคือสิบกว่าคดีใช่ไหมครับ
ครับ
จนมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่ากลุ่มอิทธิพลในท้องถิ่นนะฮะที่ที่ขัดแย้งกันเนี่ยก็มีการใช้กลุ่มขบวนการที่อ้างว่าจะแยกดินแดนเนี่ยมาก่อเหตุนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ชัดใช่ไหมครับพอมีการวิสามัญเมื่อวานนี้ ที่ว่ามีการยิงยิงต่อสู้กันเนี่ยก็ปราปรากฏว่าสองคนที่ที่ตายเนี่ยก็มีปืนอีกสองกระบอกนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็ยึดได้หนึ่งในนั้นเป็นปืน M เป็นปืนกลมือ เอ็ม โฟร์ นะครับพอไปตรวจสอบประวัติปืนปืนกลมือเนี่ย
ครับ
เคยใช้ยิงตำรวจมาแล้ว สี่ห้า เคสเนี่ยครับก็เลยตอนตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะสับสนว่าตกลงแล้วเนี่ยขบวนการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเขาต้องการจะแบ่งแยกดินแดนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นกลุ่มขบวนการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะก่อเหตุรับงานนะฮะใคร หรือว่าเป็นเด็กของ ผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียในท้องถิ่นนะฮะหรือว่ารับงานก่อเหตุไปทั่วๆก็คือมีใครมีความขัดแย้งอะไรก็ไปรับจ้างฆ่าตอนนี้ครับ
อืม
ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะสับสนกันมากนะครับในเรื่องนี้แล้วหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ย ที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดคดีเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะออกมาสรุปชัดๆว่าตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ
เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้มันก็จะไปโยงกับการพูดคุยพูดคุยพูดคุยสันติสุขอีกเพราะว่าถ้าเผื่อเหตุการณ์รุนแรงส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความคิดหรือแนวคิดหรือกลุ่มขบวนการที่อ้างว่าจะแบ่งแยกดินแดนเนี่ยการพูดคุยเนี่ยจะยังมีความจำเป็นหรือไม่เพราะว่าทางศูนย์ข่าว
ครับ
อิสราเนี่ยก็ได้ไปตรวจสอบนะการใช้งบประมาณของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นศูนย์หน่วยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมนเนี่ย นะครับเกี่ยวกับการพูดคุยสันติสุขเนี่ยเราพบว่ามีการ ตั้งงบประมาณเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านของแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับในการดำเนินการพูดคุยสันติสุขซึ่งการพูดคุยในในรอบนี้ของรัฐบาลชุดเนี้ยนะดำเนินการมาแล้วสองปีนะครับก็คือเริ่มเริ่มต้นแรกๆเนี่ยปลายปลายปีห้าเจ็ดนะครับแล้วก็เริ่มจริงๆเนี่ยในปีห้าแปด ห้าเก้านะครับก็คือกินเวลามาสองปีงบประมาณแล้วนะถ้านับเฉพาะหน่วยงานเดียวคือคือสบตถ้าปีละยี่สิบล้านนั่นก็สี่สิบล้านแล้วมันก็ถูกตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วตกลงมันตรงเป้าหรือเปล่านะฮะเหตุการณ์รุนแรงในในในพื้นที่มันเกิดจากกลุ่มพวกนี้จริงจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่จริงเนี่ยหรือมันเป็นการเหตุที่มันคาบเกี่ยวกับเรื่องอื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปพูดคุยหรือให้น้ำหนักในการพูดคุยมากมากขนาดนี้หรือต้องใช้งบมากขนาดนี้ในการพูดคุยครับอันนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามต่อไปครับคุณสันติสุขครับ
เอ่อตกลง ควรพูดคุยต่อไหมฮะอย่างที่สรุปมาเมื่อกี้เนี่ย
ครับก็คือถ้าฟังจากท่านนายกที่พูดเมื่อเมื่อวันอังคารก็บอกว่าจะพูดคุยต่อนะครับ
ฮะ
พูดพูดพูดคุยต่อก็คือว่าอาจจะลดเจตจำนงในการก่อเหตุรุนแรงของกลุ่มที่พยายามที่จะ หรือมีแนวคิดที่จะไปแยกแบ่งแยกดินแดนนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูตัวเลขสถิติตอนหลังๆเนี่ยที่ที่ฝ่ายความมั่นคงเขาเอาออกมาเองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเหตุรุนแรงทั้งหมดสิบสามปีเนี่ยนะครับที่ที่เกิดเรื่องมาเนี่ยนะ หลายหมื่นครั้งเนี่ยนะครับเป็นเหตุที่เป็นเหตุทางทางความมั่นคงเนี่ยแค่แค่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ฮะ
สี่ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมันน้อยมากเรา ฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลหรือว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะต้องไปตั้งหลักแล้วก็มามามาย้อนพิจารณาแล้วครับว่าจริงๆแล้วปัญหาที่แท้จริงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับแล้วก็จะได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการแก้ไขที่ถูกต้องครับผม
ฮะ เกิดเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอ้าพอไปพูดตอนไม่พอไปพูดคุยเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าอยากให้พูดคุยแต่พอเขาไปพูดคุยสำนักข่าวอิสราก็บอกว่าพูดคุยมีปัญหาอีกแล้วจะเอาไงกันแน่อืม
ครับ ครับ ครับครับก็ก็ คือตอนนี้ข้อมูลของของหน่วยงานรัฐเองบางทีก็ออกมาค่อนข้างจะขัดกันนะครับครับก็เลยจริงๆผมผมคิดว่าก็น่าน่าจะไปตั้งหลักประมวลให้ชัดเจนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรคือจริงๆการพูดคุยเนี่ยอาจจะต้องมีมีต่อไปเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นจากกลุ่มที่ต้องการจะแยกดินแดนเนี่ยมันมันมันก็มีอยู่จริงถึงแม้สัดส่วนระยะหลังมันอาจจะลดลงหรือน้อยหรือน้อยลงเยอะเนี่ยแต่ว่ามันมีอยู่จริงแนวแนวคิดของคนที่ต่อต้านรัฐในในพื้นที่เนี่ยต้องยอมรับว่าว่ามีอยู่จริงแต่ว่าเราจะให้น้ำหนักขนาดไหนกับการพูดคุยหรือจะมาให้น้ำหนักในการพัฒนาหรือไปพูดคุยกับครอบครัวเขา ส่งเสริมโครงการพาคนกลับบ้านแล้วก็อาจจะสร้างอาชีพอะไรอย่างนี้จะตรงกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณคุณประกรณ์มากครับ